เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแฟนเก่าที่ชื่อสาวจัน มีลูกน้ำกัน หลายคน เธอทิ้งครอบครัวเพราะผัวเก่ามันคนจน ตามหากะบ่เห็นสนมีคนไปเจอที่เยอรมัน เธอสั่งความมาหาอายกับลูกเดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน อยากกลับเมืองไทย จงตายที่เยอรมัน ฝากเงินมาด้วย 2,000 เอาไว้ใช้วันลูกเข้าโรงเรียน มีเมียผมสั้น เลยลืมแผ่นดินมารดา ลืมประชาชนชาวนา เคยพาลูกเมียนั่งเกวียน สู่สังคมใหม่ เมืองไทยเธออิ่มเธอเอียนเปิดตาหน่อย สัญชาติไม่เปลี่ยน เป็นคนเมืองนอกเมืองนา มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีจันแต่เป็นมิตรจันจิรา ขอบคุณสามวัย ยังมีแก่ใจเสด็จมา สะเทือนใจหลั่งน้ำตาเมื่อลูกถามว่า แม่หนูบวชอยู่ไหน ถ้าจะจับผมอย่าจับผมคนเดียวผมขอพาดพิงถึงไหมไทยด้วย และก่อนที่จะลงไป ผมเพิ่งเคยมาเซ็นทรัลเวิลด์ครั้งแรกด้วยความเป็นหนุ่มบ้านนอกเพิ่งเคยมาครั้งแรกเพิ่งสังเกตเห็นอาคารนั้นนะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรนะที่มันตัวใหญ่ที่สุดตรงนั้นนะ สวัสดี